กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel nickwiwat นะครับ วันนี้นะครับเราก็ทำคลิปเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ สบายๆนะไปรับแฟนอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาแฟนไปซื้อขนมนะครับเป็นขนมเค้กนะครับ อยู่ในบ้านบึงนะครับ ชื่อร้านมดเบเกอรี่นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราไปรับแฟนแล้วเดี๋ยวเราพาไปซื้อขนมกันนะครับ วันนี้ก็ นายอยากกินขนมนะครับ <laughs> ดูนาฬิกานะครับ ตอนนี้8โมงแล้วนะครับ นาฬิกาใน นาฬิกาหน้าจอของรถนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันยังไม่8โมงนะครับ เพราะว่านาฬิกามันเร็วไปนิดนึงนะครับ เห็นว่าตอนนี้จับทริป2นะครับ เป็น190กิโลนะ ก็ยังไม่ได้รีนะครับ ไปเที่ยวมานะครับ ไปเที่ยวสะพานใหม่กับภูน้องยองมานะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะขี่รถไปรับแฟนกันนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่เอา R15 มาขับบ้างนะครับ R15 ยังไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะ คันนี้มีน้ำมันก็เอาคันนี้มาขับก่อน โอเค ประมาณนั้นเลยนะ ก็ตอนนี้นะครับก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่แฟนทำงานนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้แฟนยังไม่ออกมานะครับ นาฬิกาหน้าจอของเรานะครับ บอกว่า 8:04 น.นะครับ แต่เอาจริงๆก็ไม่น่าจะถึงนะ ก็น่าจะประมาณ 8:02 น.นะครับ ประมาณนั้นนะครับ บวกกับโรงงานเนี่ย สแกนนิ้วช้า2 นาทีด้วยนะครับ ก็พอดีกัน มาแล้ว
แม่
ไม่
แม่เอาอะไรมาให้บ้างก็ไม่รู้
วิตามินซี
นี่คือสิ่งที่ต้องกิน
ทำไมต้องกินอ่ะ
เอาเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายไงทุกคนต้องกินวิตามินซีนะคะ มีเจลหลอดเบลเลอร์เทอร์เลยอ่ะ นี้
แมส
ได้มาเดียวหมดไม่หมด เดี๋ยวไปซื้อ
ไป
หนูสั่งแล้วหนูสั่งในลาซาด้า
สั่งอะไร
สั่งแมส สั่งแมส2 กล่อง 2 กล่อง ต้องใส่2ชั้นไง
เมื่อไหร่จะได้ถอดหน้ากากใช้ชีวิตสักที
ไม่มีทาง
มีสารัฐเขามีแล้วนะ ฮะ
ก็อยู่ตรงกลางแพง
<laughs> เรียกว่าใส่หน้ากากจนชินไปแล้วใส่มากี่ปีแล้วเนี่ย
อยากกินเตี๋ยวอ่ะ
อยากกินเตี๋ยว ซื้อไปกินไหม
ใช่
แล้วกินขนมไหม
ไม่กิน
ไม่กินขนมแล้ว ก๋วยเตี๋ยวนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคนะแฟนผมเปลี่ยนใจเฉยนะครับ ทีแรกจะกินข้าวไข่เจียวนะจะให้ผมทอดให้กินนะแต่ว่าเปลี่ยนใจเป็นก๋วยเตี๋ยวแทนแล้วนะครับแล้วก็ขนมไม่รู้จะซื้อไหมนะครับอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับว่าจะไปซื้อขนมนะครับไม่รู้จะซื้อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะครับ ร้านนี้เลยซื้อกลับบ้านนะครับไม่ได้นั่งนะครับ เพราะร้านไม่นั่ง แปม เล็ก
ฮะ
เล็กต้มยำ
เล็กต้มยำ เล็กต้มยำหมู
แมว
พกตังมาปะ
มีเอาไหม
นี่ กำลังจะบอกว่าจะแวะซื้อเกี๊ยวตรงนั้นแต่ว่าไม่ได้กดตังมา
ใช้คนละครึ่งได้นะ
ตรงไหน
เกี๊ยวอะไรอ่ะ
เกี๊ยวตรงเนี้ย
เกี๊ยวบางทรายเหรอ ใช้คนละครึ่งได้ ใช้ของเขาก็ได้ของมีอยู่
คนละครึ่งอ่ะเออเขาก็มีอยู่เขาเพิ่งเติมเข้าไปตั้ง150 บาท
ขนมไม่ซื้อแล้วเนาะก็ซื้อแค่นี้ใช่ไหมหรือว่าไง โอเคนะตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับข้าวกับปลานะ กับข้าวกับปลาแล้วมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีเกี๊ยวนะครับโอเคนะตอนนี้เราก็ไปรับแฟนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับพาไปซื้อของกินนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเข้าห้องนะครับ เข้าห้องเข้าบ้านห้องเช่าอะไรก็แล้วแต่นะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกินข้าวกันแล้วนะครับก็สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ R15 นี่จะตกรุ่นแล้วนะ
มา
จะมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วมั้ง ข่าวลือ รุ่น R15 แบบว่าโฉมใหม่อะ
กล่องเท่าไหร่นะ
อันนี้เหรอ
อืม
100 บาท เกี๊ยวบางทราย
แต่ขายที่บ้านบึงนะ
บางทรายก็ขาย ระยองก็ขาย
ทุกที่
<laughs>
ทุกที่เลย
กินหมดไหมเนี่ย จะเทน้ำจิ้มแล้ว
แล้วเธอก็จะบอกถ้าสมมุติว่าเขากลายเป็นคนที่พูดคำนั้นว่าแล้วจะกินหมดเหรอแล้วเธอก็จะพูดว่านี่ค่ะ นี่ค่ะ
ยังไม่ได้พูดเลย
อยู่นั่นแหละ
นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเกี๊ยวนะครับ แล้วก็จะมีเกี๊ยวตุ๋ย ก๋วยเตี๋ยวแฮ่
เตี๋ยวป่วย
นี่เป็นของผมเป็นเส้นเล็กนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
วันนั้นก็ถ่ายเหมือนกันกินข้าวมันไก่ ไม่เอาลง <laughs> อ้วน ถ้าผอมนี่คือได้ลงหมดแหละ
ทำไม ทำไมมันเป็นก้อนอย่างนี้นะของเธอ
มันเป็นเส้นไง
เออฉันรู้แหละมันเป็นเส้นอะ
นี่ของเธอก็เป็นเส้นเหมือนกัน
แต่เขาไม่ได้เป็นก้อนแบบนั้น
อันนี้เส้นอะไร
มันเส้น
วุ้นเส้นต้นสน
ที่กินนะมันอืด
นะดีๆ เส้นนิ่ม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 
อ่ะไม่อันเนี้ย
เหมือนกันแหละ ไป กินกันเถอะ
ราดเลยไหม
ราดเลยก็ได้
น้ำจิ้มเยอะดีนะ
จิ้มข้าวมันไก่
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>